สวัสดีครับ วันนี้บ้านพี่ที่แอดิเลดนะฮะ ขอมาพูดคุยแบบสบายๆกันบ้างนะครับ ก็หลังจากที่พาเที่ยวพาเดินเล่นกันไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้ตั้งหัวข้อไว้น่าสนใจมากนะ อย่างที่เห็นกันแล้วนะฮะว่าอย่ามาออสเตรเลียถ้าจุดๆๆนะครับผม ทำไมต้องขึ้นหัวข้อนี้ เพราะว่าต้องบอกเลย เอ่อ หลายคนเนี่ยไม่เคยมาแล้วก็ ไม่รู้ในหลายๆเรื่องแล้วก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณจะต้องเจอในอนาคตหลังจากที่ได้มาออสเตรเลียแล้ว บางคนอยากมาเพียงเพราะว่าเห็นกระแสหลายคนเขามากันนะ กระแสกระแสโยกย้ายนะฮะ แล้วก็ เอ่อ บางคนก็ตามเพื่อนอะ ตามเพื่อน ตามแฟน ตามคนนั้นคนนี้นะครับ คือโดยที่ไม่รู้เลยว่าจะมาเจออะไรบ้าง บางคนก็ไปดูตามคลิปต่างๆที่เราเห็นดราม่ากันเนาะ มีเรื่องทั้งเรื่องของขายฝัน เรื่องของ เอ่อ อะไรล่ะ บอกว่ารายได้มันได้เยอะมาก นู่นนั่นนี่นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าการจะมาออสเตรเลียคุณต้องไม่หลงประเด็นนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยคิดว่ามันมาง่ายนะครับ หรือว่ามาแล้วจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ อารมณ์แบบเหมือนไปขุดทองอะฮะ ตามประเทศที่เขานิยมกันไป เช่นไปเกาหลีใต้ นะฮะ หรือไปเป็นผีน้อย หรือว่าไปดูไบอะไรเงี้ย มันมันต่างกันนะครับ โดย โดยต้องบอกว่า ค่อนข้างจะโดยสิ้นเชิงนะครับ อย่างแรกออสเตรเลียเป็นประเทศที่ไม่ได้มาง่ายนะ การทำวีซ่า การขอมาต่างๆ ไม่ว่ามาเรียนหรือก็ตามเนี่ย นะครับ ค่อนข้างยากพอสมควรนะ คุณต้องมีหลักฐาน มีเหตุผลทุกอย่างที่มันสอดคล้องกันหมดนะครับ แล้วก็ถ้าบางคนถามว่า เฮ้ย มาทำงานเลยได้ไหม วีซ่าทำงานเลยไหม ตอบเลยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะ ภาษาคุณได้หรือยังนะ เราจะหางานจากที่ไหนอย่างไร อันนี้อีกเรื่องนึง แล้วก็ ต่อให้หาได้ นายจ้างจะสปอนเซอร์แบบข้ามประเทศไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเช่นกัน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนประเภทแบบที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ อย่ามาออสเตรเลียนะ อย่างแรกนะ อย่างแรก คุณไร้ซึ่งเป้าหมาย อะไร ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ไม่มีหาอะไรเลยนะครับ คือไม่รู้จะมาทำไม อยากเรียนภาษาจริงๆหรือเปล่า อยากเก่งหรือเปล่า ก็ไม่ ก็ไม่ได้มั่นใจ อยากคิดแต่อยากจะมา มาหาเงิน มาทำงาน แล้วไม่รู้จะอยู่แล้วเอาสุดท้ายจะเอาอะไร อันนี้ไม่ ถ้าไม่รู้เลยเลย อย่ามาครับ เสียเวลานะฮะ การจะมามันไม่ง่าย แล้วบางทีมาถึงคุณไม่รู้คุณค่าของโอกาสที่คุณได้เงี้ย คุณมา ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย ทำเอาแต่แบบ คือมันไม่ได้สาระอะไร หลายคนมาอยู่ที่นี่หลายเดือน หรือเป็นปีๆ ก็ไม่ได้ภาษาฮะ นะครับ คือมันพูดง่ายคือไร้ซึ่งเป้าหมาย ฉะนั้นอย่ามา ข้อที่สอง ถ้าคิดว่ามาแล้ว จะอยู่แต่ comfort zone ของตัวเองอะ อยู่แต่กับคนไทย พูดแต่ภาษาไทย ทำงานกับคนไทย คือเอะอะกูวิ่งเข้าร้านไทย ดู รีวิวคนไทยมากูเชื่อตามแต่คนไทยนะฮะอะไรเออะไรก็คนไทยคนไทยคนไทยอย่ามาครับเสียเวลาอยู่ประเทศไทยก็ได้พัทยาก็ได้ภูเก็ตก็ได้เชียงใหม่ก็ได้อะ งั้นอย่ามาฮะ มาอยู่นี่แล้วฝึกภาษาให้เยอะนะครับแน่นอนคุณเลี่ยงคนไทยไม่ได้เจอคนไทยอยู่แล้วแหละ มันต้องมีการพบปะสังสรรค์กันบ้างการ ได้อยู่ร่วมกันบ้างแต่พยายามออกไปฮะไปเรียนไปอยู่กับเพื่อนต่างชาติใช้ภาษาให้เยอะหรือการทำงานพยายามไป ทำงานในร้านหรือว่าธุรกิจของต่างชาติ ทำงานกับฝรั่งแล้วคุณจะเก่งขึ้น คือมาทั้งทีเอาดีให้ได้ฮะเอาให้มันได้ภาษาให้มันแบบคล่องขึ้นอ่ะไม่ใช่มาแล้วเฮ้ยแม่งกูไม่เก่งว่ะแล้วก็ไม่เก่งอยู่อย่างเงี้ยวันยังค่ำนะครับผมเห็นหลายคนแม่งไม่กระเตื้องไปไหนเลยบางคนอยู่มานานไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนไทยนะผมทำงานกับคนจีนคนจีนก็บ่นกับผมว่าเนี่ยอยู่มาเป็นปีๆแล้วภาษาแม่งก็เลเวลเดิมไม่ขยับไปไหนเพราะอะไรทำงานแต่คนจีนอยู่แต่คนจีน นะครับมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆนะครับคือถ้าคิดว่ามาแล้ว เอ่ออยากจะอยู่แต่กับคนไทยอย่ามานะครับ อ่ะอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ต้องมาไม่ควรมาคือถ้าคิดว่ากูจะคิดถึงประเทศมากๆกูจะแบบใจจะขาดคิดถึงบ้านมากหรือว่า เอ่อคิดถึงอาหารไทยมากๆคิดถึงความสะดวกสบายมากๆอย่ามา เพราะอะไรเพราะมาถึงที่นี่แล้วคุณต้องปรับตัวให้ได้อยู่ได้กับความยากลำบากที่ไม่เหมือนประเทศไทย ค่าเช่าทุกอย่างมันจะสูงขึ้นรายจ่ายมันเป็นรายสัปดาห์ถ้าคิดว่ามาแล้วต้องสุขสบายเหมือนอยู่บ้านต้องโอ้โหมีเงื่อนไขเยอะแยะนั่นนี่คุณพร้อมไหมที่จะจ่ายแพงๆทุกสัปดาห์ อ่ะถ้าเกิดอาเคสนี้ผมบอกเลยถ้าเกิดคุณรวยแบบรวยมากอะคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดมีพ่อแม่ support เงินถุงเงินถังอันนี้เรื่องของคุณไม่ต้องไม่ต้องฟังคลิปนี้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นคุณ เตรียมเงินมาไม่เยอะคุณต้องมาทำงานจ่ายเองทุกอย่างพยายามอยู่ในที่ที่มันราคา ถูกที่สุดรับได้แล้วไม่กดดันตัวเองเกินไปครับ หาเงินเข้าให้เยอะนะฮะจะทำงานอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็จ่ายออกให้น้อยเนี่ย ที่สำคัญเรื่องตั้งใจเรียนนะครับ อย่าลืมนะฮะ attendance หรือความการเข้าร่วมการเรียนคุณต้องเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นคุณโดนส่งกลับบ้านนะฮะ แล้วก็เรื่องเอ่อไอ้พวกแบบคิดถึงอาหารไทยมากอะไรเงี้ยแนะนำว่าทำกินเองดีกว่าอย่าไปแบบโหบ้ายอ่ะเข้าแต่ร้านอาหารไทยเพราะว่ามันแพงมากนะครับ งั้นถ้าเกิดคิดว่ามาแล้วจะถลุงแต่เงินนะครับจะแบบหาได้น้อยกว่ากว่าใช้ออกไปเนี่ยอย่ามาเลยสงสารที่บ้านนะครับอยู่บ้านอ่ะดีแล้ว นะ ก็ ประมาณเนี้ยคร่าวๆนะครับคือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดมาแล้วไม่รู้จักการปรับตัวนะฮะทนลำบากไม่ได้นะครับทำงานที่แบบเป็นงานแรงงานไม่ได้ ล้างจานไม่เป็น ทำความสะอาดไม่ได้ทำงานที่มัน ต้อง เจอผู้คนไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย อย่ามาเลยนะครับ อยู่เมืองไทยดีแล้วนะผมพูดขนาดนี้แล้วบางทีบางคนบอกเฮ้ยทำไมต้องแบบ โหต้องพูดขนาดนี้นะครับ จริงๆต้องบอกมันมันบางทีมันต้องเตือนกันแบบตรงๆนะครับ ไม่งั้นคนก็จะแบบไม่เข้าใจสักทีนะฮะไม่ไม่ยอมเข้าใจคิดว่าการมามันจะง่ายนะคิดว่า immigration นี่เขาจะปล่อยคุณมาง่ายๆไม่สิ่งแรกที่คุณจะมานี่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณมาเรียนหนังสือนะฮะเพื่อที่คุณจะเอาไปพัฒนาตัวเอง หรือว่าเอาไปพัฒนาอาชีพคุณในอนาคต การทำงานเป็นเรื่องรองนะฮะงานพาร์ทไทม์เป็นเรื่องรอง ไม่ใช่แบบ คิดว่าจะมาทำงานเป็นหลักแล้วไม่เรียนหนังสือ หรือว่าจะมาทำอะไรผิดกฎหมาย อันนี้ไม่แนะนำไม่เห็นด้วยนะครับท่านก็ไม่ควรมา ถ้าคิดว่าจะจะมาในมุมมองแบบนั้นนะครับ ส่วนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะไอ้ไอ้คนที่บอกว่าโพสต์เรื่องวีซ่าเกษตรนะครับ ที่แบบหาเอ่อมีมี agent ที่จะหางานให้นู่นนั่นนี่เซ็นสัญญา ให้ทำงานฟาร์มนู่นนี่ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีนะครับสำหรับคนไทยสำหรับคนไทยย้ำเลยว่าไม่มีอย่าโดนหลอกเด็ดขาดนะครับ อย่าเสียเงิน อย่าเสียค่าโง่ไปกับเรื่องพวกนี้ ต่อให้คุณมาได้ ผมบอกเลยคุณจะลำบากมาก นะคุณต้องมาอยู่ไกลในฟาร์มเนี่ยมันไม่สุขสบายแน่นอน ถ้าเกิดคุณโดนโกงค่าแรง คุณโดนทำลายร่างกาย อันนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้นะ เพราะว่าคุณมาแบบผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นอย่าทำอะไรผิดๆเลยฮะนะ โอเค หวังว่าจะเข้าใจเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับไงก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดคุณฟังแล้ว คุณเข้าข่ายตามที่ผมบอกก็อย่ามาออสเตรเลียนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่เข้าข่ายก็มาเถอะ มาตั้งใจเรียนมาทำอะไรที่มันดีกับชีวิตตัวเองนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะฮะสำหรับวันนี้บ้านพี่ที่แอดิเลดลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายไปละ